สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเป็นอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน แล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มากันที่เรื่องแรกนะครับก็เปิดหัวมาในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันเลยนะครับตามรายงานจาก Daily Mail ครับสื่อของอังกฤษเนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่าตอนนี้ทางสโมสร Manchester United เนี่ยได้มีการตั้งค่าตัวของอองโตนี่ มาร์ซิยาลแล้วก็เจสซี่ลินการ์ดสองแนวรุกของทีมไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับในรายของอองโตนี่ มาร์ซิยาลเนี่ยค่าตัวอยู่ที่สามสิบล้านปอนด์ครับในรายของเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยค่าตัวอยู่ที่ยี่สิบล้านปอนด์ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ในขุมกำลังของ Manchester United เนี่ยมีนักเตะหลายคนครับที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากเท่าที่ควรในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับจนทำให้พวกเขาเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมแบบต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะมาร์ซิยาลแล้วก็ลินการ์ดเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่มีข่าวพัวพันมาโดยตลอดเรื่องของการย้ายทีมซึ่งเดอะมิลเลอร์เนี่ยมีการกล่าวเสริมนะครับว่า Manchester United เนี่ยตั้งค่าตัวมาร์ซิยาลเอาไว้อยู่ที่ในระดับนั้นเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องยากนะครับที่ทีมไหนให้ความสนใจแล้วก็จะมาซื้อในราคาสามสิบล้านปอนด์นักเตะเองเนี่ยก็ เรื่องของฟอร์มการเล่นก็ยังไม่คงเส้นคงวาณปัจจุบันด้วยนะครับแถมทั้งเรื่องของโควิด สิบเก้า เล่นงานอีกนะครับการที่จะมายื่นซื้อในราคาขนาดนี้ในช่วงมกราคมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นโอกาสที่ดีที่สุดนะครับทางเลือกที่ดีที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นการไปแบบยืมตัวไปก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยหากมันมีทางเลือกที่สามารถย้ายแบบถาวรได้เนี่ยนะครับทางอองโตนี่ มาร์ซิยาลเนี่ยก็อยากที่จะย้ายแบบถาวรไปเลยนะครับในช่วงมกราคมนี้นะครับ ส่วนในกรณีของเจสซี่ลินการ์ดนั้นเนี่ยมันก็มีเพียงไม่กี่ทีมนะครับที่มีการจ่ายเงินในระดับยี่สิบล้านปอนด์ไหวในช่วงมกราคมครับเมื่อพิจารณาถึงเรื่องของการที่ลินการ์ดเนี่ยจะหมดสัญญากับทางแมนยูในช่วงซัมเมอร์เนี่ยมันน่าจะง่ายกว่านะครับซึ่งอย่างที่ว่ากันไปครับ ซัมเมอร์แบบฟรีเอเย่นแบบไม่ต้องเสียค่าตัวนะครับแต่ว่าในช่วงมกราคมเนี่ยมันยี่สิบล้านปอนด์ดูเหมือนว่าจะมีเพียงแค่สองทีมที่น่าจะกล้าก็คือนิวคาสเซิลแล้วก็เวสต์แฮมซึ่งเวสต์แฮมเนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบ ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับแต่ว่านิวคาสเซิลเนี่ยเดินหน้าเต็มกำลังแน่นอนนะตามรายงานกันออกมานะครับนี่คือรายงานจากเดอะมิลเลอร์นะครับที่มีการเคาะเรื่องของอองโตนี่ มาร์ซิยาลแล้วก็อนาคตของเจสซี่ลินการ์ดเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวแล้วก็เรื่องของอนาคตว่ามีโอกาสย้ายทีมสูงแค่ไหนนะครับ นอกจากนี้ครับมิลเลอร์เนี่ยได้มีการเคาะไปในเรื่องของดอนนี่ฟานเดอร์เบกด้วยครับตามรายงานเพิ่มเติมจากเดอะมิลเลอร์เนี่ยรายงานออกมาว่าแมนยูเนี่ยได้มีการตัดสินใจที่จะเก็บดอนนี่ฟานเดอร์เบกกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์เอาไว้อยู่ในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดต่อไปนะครับ สำหรับดอนนี่ฟานเดอเบกเนี่ยวัย ยี่สิบสี่ ปีครับก็แทบจะไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเลยนะครับในยุคของโอเลกุนาโซชาจนทำให้เจ้าตัวเนี่ยมีกระแสข่าวเรื่องของการย้ายทีมออกมาแบบต่อเนื่องอย่างที่เราทราบกันนั่นแหละแต่อย่างไรก็ตามครับในยุคของลาฟลังนิกเนี่ยดูเหมือนว่าดอนนี่ฟานเดอเบกเนี่ยก็ค่อยๆได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นครับแล้วก็ได้ลงเล่นแบบ เก้าสิบ นาทีมาแล้วนะฮะในเกมพบกับยังบอยในศึก ยู ซี แอล เมื่อวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งตามรายงานล่าสุดเนี่ยลาฟลังนิกครับเป็นคนออกคำสั่งเองนะครับว่าดอนนี่ฟานเดอเบกยังเป็นส่วนสำคัญของทีมต่อไปแล้วก็จะไม่อนุญาตให้นักเตะรายนี้ย้ายออกจากทีมอย่างแน่นอนในช่วงมกราคมนะครับ อีกนักเตะหนึ่งรายครับที่มีแววการย้ายทีมเดอะมิลเลอร์ก็รายงานเพิ่มเติมนะว่าดีเนสันเนี่ยก็แน่นอนครับว่ามีโอกาสย้ายทีมค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นทีมไหนนะครับเพราะว่าทางผู้รักษาประตูรายนี้ชัดเจนตั้งแต่แรกครับว่าต้องการโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอนั่นเองนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นมือสองแล้วก็เดคอาผลงานดีด้วยการที่จะไปเบียดเดคอาเป็นมือหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากกันไปซึ่งทางเลือกทางออกที่ดูที่จะดีที่สุดสำหรับดีโน่เนี่ยก็อาจจะเป็นการย้ายออกจากทีมไปแบบยืมตัวหรือว่าแบบถาวรก็รอติดตามกันในช่วงมกราคมนี้ครับอีกไม่กี่วันนะขณะที่ Daily Mail เนี่ยก็ได้มีการรายงานคล้ายๆกับมิลเลอร์เหมือนกันนะครับเรื่องของอนาคตของเอเดนสันคาวานี่แล้วก็อองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับแต่ว่า Daily Mail เนี่ยมีการยกประเด็นเกี่ยวกับสโมสรบาร์เซโลนามานะครับตามรายงานจาก Daily Mail เนี่ยระบุว่าบอร์ดบริหารของบาร์ซ่าเนี่ยมีแผนการที่จะเสริมทัพในช่วงมกราคมนี้ครับโดยมองไปที่เอเดนสันคาวานี่แล้วก็อองโตนี่มาร์ซิยาลสองแนวรุกของ Manchester United ติดอยู่ในลิสต์การเสริมทัพของชาบีเอร์เนสอีกด้วยนะครับก็อย่างที่เราทราบกันครับว่าในรายของอองโตนี่มาร์ซิยาลเนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสจากทั้งโอเลกุนาโซชาก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ณปัจจุบันในยุคของราฟรังนิกเนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสเช่นเดียวกันนะครับก็อย่างที่เราพูดกันครับว่ามาร์ซิยาลเนี่ยน่าจะไม่เหมาะกับระบบการทำทีมของราฟรังนิกนั่นเองนะครับ ในขณะที่ในรายของอดิสันคาวานี่เนี่ยนะครับก็หลังๆมานี้มีอาการบาดเจ็บด้วยรบกวนด้วยนะครับแล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายออกจากแมนยูตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนนะครับณปัจจุบันรวมทั้งเรื่องของการตกเป็นตัวสำรองในตำแหน่งศูนย์หน้าหลังจากที่มีคริสเตียโนโรนัลโดเข้ามานะครับบอร์ดบริหารเองเนี่ยก็ต้องการให้คาวานี่เนี่ยไปแทนที่อาเกโรด้วยนะครับบอร์ดของทางบาร์ซ่านะซึ่งอาเกโรเราก็ทราบกันดีว่ามีปัญหาทางด้านสุขภาพแล้วก็มีการประกาศแขวนสตั๊ดกันไป ซึ่งรายงานเพิ่มเติมเนี่ยคาวานี่เนี่ยจะเข้าหารือกับทางบอร์ดบริหารของทางแมนยูเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตในเร็วๆนี้ด้วยนะครับก็ทำให้เรื่องการย้ายทีมสองคนนี้ มีกระแสร้อนแรงเป็นอย่างยิ่งนะครับในช่วงนี้นะอาจจะมีกระแสแรงกว่าปอบ็อกบาไปแล้วนะครับนะตอนนี้นะฮะจริงๆก็สามคนนี้แหละที่มีกระแสหนักจริงๆนะคาวานี่มาร์ซิยาแล้วก็ปอบ็อกบานะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับเรามาเคาะเกี่ยวกับ สี่ ประเด็นนะครับที่ Manchester United เนี่ยควรรั้งเอดินสันคาวานี่อยู่กับทีมต่อไปนะครับแทนที่จะปล่อยคาวานี่ออกจากทีมกลางซีซั่นนะครับ ซึ่งเรื่องของการออกจากทีมเนี่ยเราก็เคาะกันมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ทีนี้เราขอมาเคาะในเรื่องของการรั้งคาวานี่อยู่กับทีมต่อไปเนี่ยมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ มีการวิเคราะห์ออกมาจาก United In Focus ครับเรื่องแรกครับแมนยูเนี่ยมีโปรแกรมที่อัดแน่นครับไม่ว่าจะเป็นบอลถ้วยสองถ้วยนะครับแล้วก็เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกก็คือในลีกนั่นแหละเพราะฉะนั้นขุมกำลังเนี่ยมันก็ต้องเยอะไว้ก่อนแหละนะครับแล้วก็การที่มีคาวานี่อยู่ในแนวรุกแดนหน้าเนี่ยนะครับมันก็น่าจะเป็นเรื่องดีดีกว่าที่จะก็ดีกว่าจะไปปล่อยตัวรุกตัวจบสกอร์ที่ดีแบบเนี้ยออกจากทีมในช่วงกลางซีซั่นกลางคันแบบนี้นะครับขุมกำลังต้องดีไว้ก่อนนะครับเพราะว่าโปรแกรมยังเหลืออีกเยอะนะการที่ดีเนี่ยก็ควรเก็บคาวานี่เอาไว้ใช้งานก่อนนะครับส่วนเรื่องที่สองครับเราทราบกันดีครับว่ารูปแบบการเล่นของราล์ฟ รังนิกเนี่ยก็มาในระบบ สี่ สอง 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 นะครับก็คือกองหน้าคู่เราได้เห็นโรนัลโดจับคู่กับกองหน้าที่มีอยู่อย่างแรดฟอร์ดก็ดูจะไม่ work สักเท่าไหร่แรดฟอร์ดยังหาฟอร์มเก่งไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราได้เห็นเคยเห็นคาวานี่เนี่ยลงเล่นจับคู่กับโรนัลโดมาแล้วเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมองได้ว่าเฮ้ยมันคลิกกันมากนะครับอย่างเช่นในเกมพบกับท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์เนี่ยอย่างที่เราเห็นกันนั่นแหละก็เคยใช้หน้าคู่มาก่อนถูกไหมครับแล้วทีนี้ทำได้ดีเพราะฉะนั้นคาวานี่ถ้าเกิดกลับมาเนี่ยก็น่าจะมีการกลับมาใช้ในระบบนี้หรือว่ายืนคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับน่าจะเป็นเรื่องดีนะฮะนี่คือส่วนที่สองประเด็นที่สองนะครับว่าการรั้งตัวคาวานี่เนี่ยก็เอามายืนคู่กับโรนัลโดนั่นแหละน่าจะเป็นการจบสกอร์แล้วก็เป็นการเข้าขากันได้ดีจริงๆนะครับเป็นการเพิ่มการจบสกอร์ที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับนะ สามครับการปล่อยคาวานี่เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้การเงินของแมนยูดีขึ้นนะต้องบอกอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะปล่อยในช่วงมกราคมเงินมันก็ได้น้อยครับ ปล่อยในช่วงซัมเมอร์มันก็ไม่ได้เงินอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสัญญาใกล้จะหมดนะครับ เพราะฉะนั้นตัดสินใจง่ายๆครับสู้เก็บคาวานี่ไว้ใช้งานเองจนจบซีซั่นจะดีกว่านะครับแล้วก็เสนอเรื่องของทางเลือกโอกาสการลงสนามให้ไปสิประมาณนั้นนะครับอ่ะนี่คือเรื่องที่สามนะครับเรื่องที่สี่ครับแนวรุกของแมนยูเนี่ยมีข่าวย้ายออกจากทีมเยอะมากๆนะครับในช่วงมกราคมนี้ครับเพราะฉะนั้นการปล่อยคาวานี่ออกจากทีมกลางคันเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีครับโดยเฉพาะในตำแหน่งของมาร์เซียก็คือกองหน้าเนี่ยนะครับการที่ไม่มีมาร์เซียเป็นตัวเลือกเราก็จะปล่อยคาวานี่ไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องดีต่อแมนยูแน่นอนนะครับมันจะขาดเรื่องของตัวเลือกในเรื่องของการจบสกอร์นะครับคือถามว่ามันก็ยังพอมีนะถ้าเกิดปล่อยสองรายนี้ออกไปนะครับมันก็ยังพอมีแต่ว่ามันทำให้ตัวเลือกน้อยลงอ่ะนะฮะมันก็ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนนะครับแล้วก็โปรแกรมเนี่ยมันก็อัดแน่นอย่างที่เคาะประเด็นเรื่องแรกกันออกมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาร์เซียลย้ายออกไปนะครับเลือกที่จะย้ายออกไปก็ควรที่จะรั้งคาวานี่ไว้อยู่จนจบซีซั่นก็ยังดีเหมือนกันนะครับไว้เป็นตัวเลือกนะนี่คือสี่ประเด็นครับที่ Manchester United ควรรั้งเอเดอร์สันคาวานี่อยู่กับทีมต่อไป ตามบทวิเคราะห์ของ United In Focus นะครับส่วนข่าวสุดท้ายครับก็เป็นประเด็นเชื่อมโยงเรื่องของฟรองค์เคซินเย่นะครับกองกลางของทางเอซีมิลานนะครับซึ่งตามรายงานออกมาจากสื่ออิตาลีเนี่ยนะครับก็มีการอ้างว่าแมนยูเนี่ยมีการเคลื่อนไหวในการคว้าตัวฟรองค์เคซินเย่นะครับในช่วงตลาดมกราคมนี้หรืออาจจะรอเซ็นฟรีในช่วงซัมเมอร์นะครับเอาเป็นว่ามีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดจริงๆนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของป็อกบาเนี่ยมันก็ไม่คืบหน้าแหละอนาคตของป็อกบามีโอกาสย้ายทีมนะครับบางทีแมนยูอาจจะทุ่มไปเลยในช่วงมกราคมนะไม่ต้องรอเรื่องของการเซ็นฟรีในช่วงหลังจากจบซีซั่นนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าแมนยูเนี่ยไม่ใช่ทีมเดียวนะครับที่ให้ความสนใจเนาะก็ยังมีเปแอสเชที่เป็นทีมที่กระเป๋าหนักนะครับท็อตแนมสเปอร์ที่ว่ากันว่ามีการเดินหน้าแบบเต็มกำลังก้าวล้ำหน้า Manchester United ไปหนึ่งก้าวแล้วนะครับในการยื่นข้อเสนอแบบเรียกค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับทางฟรองเกซินเย่นะครับไว้เป็นแบบการโน้มน้าวให้นักเตะรายนี้ย้ายมานะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับนี่คือเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะด้วยส่วนหนึ่งนะครับหลักๆเนี่ยก็ประมาณนี้แหละนะฮะไว้ติดตามกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ